สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Teenage Mutant Ninja นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ใน PC มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ก็คือ Ninja เต่านั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมในตำนานเลยนะแล้วก็พัฒนาลงใน PC แต่เป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับใครที่แบบเคยเล่นนินจาเต่าในเครื่อง Famicom หรือเปล่านะ ก่อน PS1 อะนะ นี่ครับท่านผู้ชม เอ้ย อย่างมันนะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ อยู่เป็นเวอร์ชัน demo นะครับผมยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มเนาะเวอร์ชันเต็มเราต้องทำการ ปลดล็อกนะครับผมเราก็ต้องไปปลดล็อกเขานั่นเองนะครับ นี่ skill ไป นี่นี่ นี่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  ปึ๊บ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  นี่กระโดดมาเหรอนี่นะนี่นะคือการเล่นเกมนี้มันจะเป็นการเล่นตาม story ผ่านด่านนะครับตัวโหมดที่เขาให้เปิดให้เราแบบลองเล่นนะครับมันจะเป็นตัว story เลยนะครับแต่จริงๆมันจะมีพวกโหมดเก็บคะแนนหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ ตัวละครก็มีหลายตัวให้เลือกเนาะ โอ้โอ้โอ้ไงล่ะโอ้ถีบมา ถีบมาล่าถีบมาล่า ชึบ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  ตัวละครแต่ละตัวของนินจาเต่านะครับมันจะมีทักษะบางตัวตีแรงนะครับแต่ตีช้าบางตัวตีเร็วนะครับแต่ตีเบา เนาะ นี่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 ควงไป โอ้โหโดนจนได้ ว่าไง ว่าไงโอ้ my god ว่าไงกันครับพ่อหนุ่มแล้วทำไมเราไม่ชกเลยล่ะเราไม่ชกเลยล่ะ เราไปกดอะไรอยู่วะเราไปกดอะไรอยู่วะเราไม่ชกเลย นี่ คือมันโดนนะ HP มันไปเรื่อยๆแล้วนะเห็นว่า HP ผมจะหมดแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเนี่ยมันมีหลายชีวิตอยู่นะ เอามาเข้ามาเข้ามาโอ้โดนว่ะ นี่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 
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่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  skill มาช่วยไว้นะครับ ไป ฟึบ นี่ นี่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  ฟึบปึ๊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 บจริงๆมันสามารถทำลายพวกสิ่งของต่างๆรอบตัวได้ด้วยนะครับนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะได้เล่นชีวิตใหม่ละ ใกล้จะได้เล่นชีวิตใหม่ละ นี่ไงนี่ไงนี่ นี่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 ออกมาเหรอออกมาเหรอเฮ้ยพิซซ่าพิซซ่า นี่ได้ HP เพิ่มหน่อย นี่ มา ลงมาด้านล่างนะครับโอ้โหกำลังแบบฝึกร่างกายกันอยู่เลยเว้ยเฮ้ย เอาเรื่องนะเราอะ นี่ ทำอะไรเนี่ย อ่ะหมุนเข้าไป นี่หมุนเข้าไป ปึ๊บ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 หมุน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  โอ้โห โดนยากโดนเย็นเอาไปข้างหลังแล้วกันนี่เนี่ยนี่เนี่ยเรียบร้อยครับ นี่โดนไปหนึ่งกระบวนท่าครับผมอย่างฮา โอ้โหโดนเห็นแล้วนะว่ามันหล่นลงมานะ นี่ ไอตัวนั้นที่มันหนีไปคือบอสนะครับบอสของด่านนี้ นี่ นี่ นี่นี่โอ้โหโดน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  ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบโอ้โหโอ้โหโอ้ my god ยังไง ยังไงยังไง ยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะ โอ้โหโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ นี่โอ้โหโดนว่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่ ชึบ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  นี่โดนเข้าไปครับ ใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์ครับโอ้โห ผิดด้านนะ ชึบชึบน่าจะร้อยคนมาเยอะๆหน่อยนี่แน่นี่แน่แบบนี้ไงโอ้ my god นี่ นี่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 โดนไปหนึ่งกระบวนท่านี่ หลบทันว่ะ โอเคไปเลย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  นี่ครับ HP มาคือมันจะมี HP ระหว่างทางเรื่อยๆนะ นี่ ชึบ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  นี่แน่นี่แน่ ช่วยเหลือตัวกันข้างบนได้ไหมนี่เจอบอสแล้วนะครับ นี่ นี่ โอ้โหเป็นหมูชาวร็อกนะ หมูป่าชาวร็อกนะครับ นี่ ชาวล็อกแล้วไงอ่ะชาวล็อกโดนไปครึ่งหลอดก่อนสิครับ นี่นี่เนี่ย โอ้โหชาวล็อก ลูกกระจอกนี่เกะกะโอ้โหโดนพุ่งชนว่ะ ติด stun นะเพราะว่าชนกำแพง โอ้ my god โดนเต็มๆเลย เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งรีบฟื้น stun สิ skill แม่งก็น้อยนิดนะ ลูกกระจอกนี่ก็ออกมาจ้างนะ นี่นะนี่นะ เอาละตามไปตามไป เรียบร้อย สบายสบายนะคือมันชนแล้ว stun ไงเราแค่ไปแบบทำการลุมซ้ำเติมมานิดหน่อยนะครับเขาก็เรียบร้อยเป็นแล้วนั่นเองนะครับนะ นี่อันนี้ก็ผ่านตัวด่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวด่านต่อไปนะครับนั่นไงนะจะเป็นแรดนะ ไปแล้วนะครับก็จะเป็นไอตัวมนุษย์กลายพันธุ์นะ แล้วเราก็จะได้ทำการเอาไปล่าเขาอีกนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าตัวchapter 2 มันจะให้เราเล่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าให้ลอง chapter เดียว น่าจะให้เล่นอยู่นะครับ ถ้าแบบนี้ กดไปต่อเลย
Job breaking news.
คือในแต่ละด่านนะครับ มันจะมีพวกลูกสมุนที่แบบแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ ตัวบอสที่แตกต่างกันไปอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้น่าจะเป็น เหมือนเดิมแล้วมั้ง คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวลองกลับไปที่ตัว เมนูก่อนนะครับ ตัว option มันก็คือเวลาที่เราเข้ามาเล่นนะครับ มันจะมีให้เราเลือกตัวละครนะแบบนี้คือมัน fix มาเลยนะ มันไม่ใช่เวอร์ชัน full นะครับ มันเป็นเวอร์ชันแบบ ตัว beta เฉยๆนะครับ เอาระยะก็คือตัวนี้เอาตัวนี้โจมตีระยะแบบ ไกลหน่อยนะ เดี๋ยวลองตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคไปนะครับ เฮ้ยพูดลิ้นพันกันเฉยเลย คือตัวนี้มันจะเด่นที่ระยะการโจมตีนะครับ น่าจะให้เล่นแค่ chapter เดียวมั้งอยากจะเล่นเต็มก็ต้องรอกันนั่นเองผู้ชมครับ ก็เปๆกันเนาะสำหรับเกมที่มีคุณภาพกันประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชม นี่ครับ มาจะมา นี่ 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 นี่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  นี่นี่เนี่ยระยะมันดีมากเลยนะ พร้อมกระซวกทุกวินาทีนะครับ นี่นี่พร้อมกระซวกนะท่าไม้ตายเป็นแบบไหน โอ้โห ได้เปรียบระยะนะ คือใครที่แบบหลบ hitbox ตัวละครไม่เก่งอ่ะตัวนี้น่าสนใจนะอาวุธเนี่ย เพราะว่าระยะโจมตีของตัวละครค่อนข้างมีผลอยู่นะ แต่ถ้ากระโดดถีบแบบนี้มานะ ยังไงก็เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็เรียบร้อย แล้วอันนี้ท่าอะไร โอ้โห ท่า แต่ละท่าเขาเนาะ นี่นี่ หนีหนีหนีพานักข่าวหนีนะครับ เจอตัวสุดท้ายอีกนั่นแหละ นี่โหโดนว่ะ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 โอ้โหโดนโดนรัวๆเลยนะพอโดน นี่เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ